สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับผมฟุตบอล ประจำวันนี้นะครับ ก็จะ มีรายการสำคัญครับ ให้ติดตามก็คือในส่วนของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็ ล่าสุดนี้ได้ สอง ทีมเข้าไปรอบรองแล้วนะครับ ก็คือบาร์เซโลนาครับ จากการชนะแมนยูไป สามศูนย์ นะครับทำให้เข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม สี่ต่อศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนี่ก็พลิกล็อกนะครับ เป็น อาแจ็กที่บุกไปชนะยูเวนตุสไป สองหนึ่ง นะครับ ก็เข้ารอบรองนะครับ ผมก็ วันนี้จะมีคิวเตะอีกสองคู่นะครับ ก็จะมาดูกันว่าใครจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ผมจัดมาให้นะเฉพาะเลยแล้วกันนะครับใน ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ วันนี้สองคู่นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูที่โปรตุเกสนะครับ เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ จะเตะกันที่อ่าโดดาเกรานะครับ บ้านของ ปอร์โตนะครับ เจอมาเกมแรกนะครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเปิดบ้านชนะมา สองศูนย์ที่แอนฟิลด์นะครับ ผมก็ถือว่าโอกาสเข้ารอบถือว่ามีสูงเลยนะครับ ว่าสกอร์สกอร์ค่อนข้างห่างนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นก็เอาจริงปอร์โตยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนลิเวอร์พูล ถือว่ายัง ร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ หลังจากชนะปอร์โตเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ล่าสุดเจอบิ๊กแมตช์มาครับ กดเชลซีไป สองศูนย์ นะครับ ในบ้านของตัวเองก็ทำให้ลิเวอร์พูลชนะมารัวๆแล้ว ตอนนี้ก็เจ็ดเกมรวดนะครับ ผมก็ตอนเนี้ย เบาใจได้นะครับ ตอนนี้มาเจอกับปอร์โตที่อ่า เอาจริงเกรดบอลก็เหนือกว่านะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมแต่มองว่าลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับ ไปเล่นที่โปรตุเกส น่าจะเน้นผลพอสมควรนะครับ ก็คือไม่เปิดเกมบุกเข้าใส่แต่อย่างใด นะครับ อาจจะเน้นรับรอสวนกลับมากกว่าเพราะว่าต้องเก็บแรงสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรม สำคัญรออยู่อีกนะครับ พวก เกมที่เหลือในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับกับแมนซิตี้เดี๋ยวเกมหน้าเจอคาร์ดิฟก็ อาจจะเป็นทีมที่เล็กกว่าแต่ก็ ไม่ประมาทครับ เพราะว่าคาร์ดิฟเองก็อยู่ในช่วงหนีตายก็ ต้องจริงจังสักหน่อยหนึ่งผมว่าเกมนี้เจอเกนคล็อปก็อาจจะมีการ rotation บ้างนะครับ พักตัวหลักเอาไว้นิดนึงนะครับ ผมว่าวันนี้โอกาสออกเสมอมีสูงนะ ต่อให้ลิเวอร์พูลจะเป็นบอลที่เหนือกว่า แต่ผมมองว่า ปอร์โต้เองก็ ก็เอาเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วนี่มองว่าโอกาสเสมอมีสูงครับ ผมยังกัดฟันเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลที่เข้ารอบต่อไป ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูบิ๊กแมตช์นะครับวันนี้สนใจมากเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ นัดแรกเจอาเตะกันที่ บ้านของสเปอร์ นะครับผลปรากฏว่าสเปอร์ เป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบนะครับจากการชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับที่สนามแห่งใหม่นะครับที่สเปอร์สเตเดียมนะครับ ก็จริงๆการแพ้มาเกมแรกของซิตี้ก็ยังถือว่าไม่ส่งผลนะเพราะว่า โอกาสจะเปิดกว้างอยู่นะครับวันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดซิตี้ชนะขึ้นมาก็ มีโอกาสลุ้นเหมือนกันเพราะว่าได้เล่นที่บ้านของตัวเองนะครับ หนึ่งศูนย์ ต่อเวลาครับถ้าเกิด สองหนึ่ง ขึ้นมานี่สเปอร์จะเข้ารอบนะครับตามกฎประตูทีมเยือนหรือไม่ก็ซิตี้ชนะมากกว่า ด้วยระยะห่างหนึ่งลูกนะครับซึ่งการเจอกันส่วนใหญ่ที่ บ้านซิตี้นะครับส่วนใหญ่ ซิตี้มักจะชนะได้ค่อนข้างทลายทลายเลยนะครับแบบชนะได้เยอะมากๆนะครับผมว่าวันนี้ซิตี้เอาจริงครับสเปอร์เองก็ถือว่า ยังมีนักเตะหลายคนที่ไม่ฟิตนะครับผมก็ผมมองว่า สถิติส่วนใหญ่การเจอที่นี่นะครับ ซิตี้กดยับเลยนะครับก็สองเกมล่าสุด กดมา สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็มี อ่า สองสอง มันจะมีสะดุดเสมอบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นซิตี้ชนะเยอะเลยครับ สี่หนึ่ง หกศูนย์ อย่างเงี้ยคือสกอร์ค่อนข้างขาดนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับซิตี้เอาคืนได้นะครับกับกำแพงที่เปิดมาอาจจะสูงสักหน่อยนึงนะครับ หนึ่งจุดห้า แต่นั่นเป็นเรื่องของสถิติเก่าๆผมว่าวันนี้สเปอร์ไม่ฟูนะครับให้เชียร์ที่ซิตี้ดีกว่าผมว่าวันนี้ น่าจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ เกมเปิดแรกสกอร์น่าจะขาดนะครับผมอ่ะก็จัดให้เฉพาะในแชมเปี้ยนส์ลีกแหละครับสรุปเลยนะครับวันนี้สองคู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกจะมี อ่ามีปอร์โต้นะครับแล้วก็มีแมนซิตี้นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ